สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำแกงคั่วสับปะรดใส่หมูสามชั้นนะคะ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมเลย ใช้หัวกะทิเคี่ยวลงไปนะคะ ให้แตกมัน เริ่มแตกมันแล้วนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดของเราลงไป พริกแกงเผ็ดก็จะมีข่าตะไคร้ มะกรูด แล้วก็ผิวมะกรูด แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็หัวหอมกระเทียมจะหนักไปทางกระเทียมนะคะ หัวหอมก็ใส่แค่ หัวหรือ2หัวก็พอนะคะ ที่เหลือจะเป็นกระเทียมทั้งหมดนะคะ พริกแกงเผ็ดตำง่ายนะคะตำเองไม่ยากค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เราหั่นเอาไว้นะคะ เริ่มหอมดีแล้วนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไป ผัดให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปปรุงรสนะคะ โอ้ยจามกล้องสนั่นหวั่นไหวเลย ก็น้ำปลาเราก็จะใส่แบบกะๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมอีกทีว่าเค็มหรือไม่เค็มนะคะ มาแล้วนะคะ หางกะทิของเรา ใส่รสดีนะคะ ใครมีผงชูรสอยากใส่ผงชูรสด้วยก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งอร่อยผมเผิมร่วงช่างมันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ มองดูมันแถมก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เดี๋ยวชิมเอาก็ได้ค่ะ ถ้าชอบรสชาติประมาณไหนนะคะ นี่ก็เทสับปะรดลงไป เราก็ได้ทำการเร่งไฟแรงขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนผัดพริกแกงต้องเป็นไฟอ่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็ทำการเร่งไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวก็หาฝาหม้อมาครอบไว้นะคะ ฝาหม้อดำไม่ต้องตกใจนะคะ พักหลังนี่ดราม่าเยอะนะคะ หม้อดำกระทะดำใช้เตาฟืนดำเป็นธรรมดาค่ะ ล้างทุกวันก็ดำนะคะ เพราะว่ามันจะจับเอาของดีๆมาใช้ก็ดำนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่ากันเนอะ บรรยากาศในครัวก็ประมาณนี้นะคะ เดือดแล้วก็อาจจะต้องมีกลับด้านกันบ้างนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ทำการชิมรสชาตินะคะ รสชาติก็จะเป็น3รสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ แล้วก็ลองชิมดูว่าเราชอบรสไหนนะคะ นี่ แกงสับปะรดก็เป็นอีกแกงหนึ่งนะคะ ที่ยิ่งอุ่นแล้วก็จะยิ่งอร่อยนะคะ ระหว่างรอสับปะรดสุกนะคะ นี่ดูหมาของเราที่หลังครัวนะคะ ตัวนี้ชื่อทองดีนะคะ ทองดี ทองดีลูก ทองดี ทำเสียงสอง รอไก่ต้มอยู่นะคะ เดี๋ยวเราแกงเสร็จเดี๋ยวจะต้มไก่ให้ทองดีกินนะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อเบลล่านะคะ หรือจะเรียกลาลาก็ได้ เรียกได้สองอย่างเลย นี่ เบลล่า เบลล่า ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ แกงของเราจะได้สีสวย ใส่ไอ้นี่ของเราไปนะคะ พริกชี้ฟ้า มีน้อยนะคะ ใส่น้อยไม่ต้องขำนะคะ ใบโหระพานะคะ ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ
ตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปทานแกงคั่วสับปะรดหมูสามชั้นของเราก่อนนะคะ รสชาติก็จะหวานมาหวานมันเค็มเปรี้ยวนะคะ นี่ตามสไตล์ที่เราชอบนะคะ ก็ลองมาทำตามดูนะคะ ง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ